สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เป็นทางใดกันเด้อจ้า สบายดีกันทุกคนนะจ้า วันนี้ป้าหนาก็จะมาเพาะผักเพิ่มนะจ๊ะ อันมีพี่เขาแนะนำว่าให้เพาะใส่กระดาษทิชชู่ไว้ก่อน เพราะว่าอากาศที่นี้มันยังบ่ฮ้อนเด้อจ้ะป้าหนาก็เลยว่า เออ นี่จ้ะ เดี๋ยวป้าหนาจะปลูกอันนี้เด้อจ้ะ มะเขือเนาะ พรมน้ำจักหน้อยเนาะจ้ะ ทิชชู่ จากนั้นป้าหนาก็อีตัด เม็ดหลายคือกันนะจ๊ะ
พรมน้ำอีกจักหน่อยเนาะ ปิดไว้แล้วก็พรมน้ำเนาะจ้ะ เอาสองชั้น เอาสองชั้นนะเนาะ พรมน้ำอีก ให้มันชื้นนะจ๊ะ เอาใส่กล่องไว้เนาะ
เดี๋ยวอีบ่รู้จ้ะว่ามันคืออะหยัง เพราะว่าเดี๋ยวป้าหนาอีเพาะอีกอันนึงนะจ๊ะ อันป้าหนาก็เพิ่งเคยปลูกครั้งแรกเนาะจ๊ะ ลองดูจ้ะ ไม่ลองไม่รู้นะจ๊ะ เอาไว้ในบ้านหลายลุงเดอก็อีขวางหูขวางตาลุงเดอจ้ะ โอ้ เทดูสิ จักมันอีเป็นทางใดเนาะจ๊ะ ลองดู ไม่ลองไม่รู้จ้ะเพื่อนๆ อันอยู่บ้านก็บ่ค่อยได้ปลูกเท่าใดเนาะ ไว้นำกันเนาะ เอาไว้ในกล่องเดียวกันก็ได้หรอกเนาะจ๊ะ มะเขือพวง อันข้างบนเป็นมะเขือพวง เสร็จแล้วจ้ะทีนี้ ปิดฝาไว้เนาะ ให้มันอมๆ เดี๋ยวตอนนี้อากาศมันยังบ่อุ่นเท่าใดเท่าจ้ะ โอเค ได้แล้ว เดี๋ยวมารอลุ้นผลกันต่อไปนะจ๊ะ เดี๋ยวป้าหนาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ จ้า บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า